เก้าในสยามหน่อไม้งามซ้ำฤดู ผู้หัวโลนแกงโตนน้ำคุณ แกงคุดคูน้ำตื้นสะอื้นภูกระดึง สุด ซึ้งพี่ตาโคน
พ่อพ่อคำขวัญอหย่างสมาเป็นแปลกๆแล้วนี่
เอ้ามึงไหว้พี่เขาหยังมึงจักพี่เขาบ่
จักกูบ่รู้กูเห็นมึงไหวกูไหวนะ
เอ้าจะเพิ่นแม่บ้านกันคงสิเป็น คนเก็บขยะมั้ง
โอ้ดีว่าเจ้อุบลที่เราดังๆนะ
อ๋อที่เพิ่นเป็นดาวมหาลัยหรอบ่
แม่น
ดาวมหาลัยห้าอย่างเจียงสิ
แม่นอยู่บ่
เลือกด้วยนั่นเจ้อุบลแล้วเรียนมาเจ็ดปีก็บ่จบไปเพื่อนน่ะ
อ๋อ
กูสิบอกมึงมา กูไม่ได้โจกดอกตับผัวมึงน่ะแต่กูซ้ำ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 ผัวมึงแล้ว
มาล้างถ้วยให้แม่ได้เร็วแม่สินึ่งข้าวแหลงเนี่ยเร็ว
หนูบ่ว่างแม่ หนูเขียนคิวอยู่น่ะ คิวของมาทอกันอยู่
แล้วมึงสิกินข้าวแหลงบ่เนี่ย
โอ้จมดีดีเด้ไอ้
มีลูกชายผู้เดียวก็ได้ มันสิได้เมียนำเข้าบ่เนี่ย
มันสิได้เมียหนุ่มเข้าวะเนี่ย
แพง อีแพนเค้ก อีแพนเค้ก อีแพนเค้กมึงเฮ็ดตายอย่างอยู่คะ
เฮ็ดเวียกซอยย้ายอยู่ว่าจังไหนแปลงลำ
ปลากูสิพ่อไปเลาะบ้านค่ะ
ไปเลาะทางใด
อุ้ยถามแปลกน้องกับพาไปแลน้ำผู้บ้านจะอีห่ามึง
ไปไปก็ไปไปเออดีสวยๆไปน้ำเนาะ
จ้า
จ้ายายหนูไปเที่ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวยายแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวยายเด้
ยายมาเรียกไล่เฮ็ดมา
ถ่าแน่
สู้บ่มีเวียกมีการมีงานแฮสู้ตั้งเที่ยวแฮ
ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย ชายเป็นลูกกำนันเชียงอยู่ตำบลตะเมียงชายแดนเขมรชายเอ็นติดแพทย์มชชาวบ้านแสกออด
เอ็นติดครับผม
ไอ้ไอ้เฮ็ดหยังคะ เฮ็ดหยังคะ
มามามากินเหล้าน้ำไม้เร็ว มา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 กินน้ำมันกินน้ำมันก่อนเนี่ยโว้ย
โอ้ยอีห่าเอ้ยจะเป็นฝ่าวบ่ได้ไปอีปอบ
เว้ย
โอกาสแบบนี้ สามหมื่นมีบอเทือหนึ่งนาน
ไปดู
มาน้ำกันน้ำมันมาเร็ว
โอ้ยน้องแหล่ตัว
ไปไปไป อย่าบอกกันอย่าบอกกันอย่าบอกกัน
อ่ะไม่มีคู่
มานุ่มตัวขึ้นไงเนี่ย
โอ้ยส่วนเกินเป็นส่วนเกินอ่ะ
มาได้แพ้ละ
ว่ามันยังเลยมันจะทางนั้นคนละอาย
อ๋อ
ตายเดี๋ยวแม่เนาะถึงห้องลูกกินถึงเช้าถึงแรงกินตายแต่เล่าบ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีการยาก น้อยน้อยมึงสิไปได้
ไปเที่ยวแม่
เวียกงานหมูจักเฮ็ดหมูจักหาเดียวแล้วมึงเนาะ
สนใจเลย อีแพนเค้ก อีแพนเค้ก
อีหยังแปลงร่างคือทรงเฝ้าแท้
ปะเขาไปหาของกับปอมไปเลี้ยงผู้ชายเถอะเฮาอ่ะ
บุ้ยเป็นเมยาเมยิ่งคือสิหาเหลี่ยมผู้ชายค่ะ
สวยเนาะ
แหม ส่องกระจกด้วย โอ้ย
ฮ่านี่
ติดกิบก่อนตัวค่อยสิสวย เอออีเพชรไปเออดีสวยๆน้ำเนาะ
จ้า
เปล่าขับที่ล่า
เด้เด้ซื้อขี้กระป๋อมแม่จอดจอด เด้
ใส่
ไหนวะ
ไปคล้องทำไมมันอยู่นั่นน่ะ ไม่เห็นติ
เอา อีนี่มึงคือว่าองสี่กับไปของน้ำกันหนึ่งตัว
แต่กูยาน
เอาอีฮานี่กูว่ามันพวกเดียวกันกูถีบมันจะบาดดอก
เถียงกันอยู่นั่นล่ะเบิงกูสิคล้องเองถือไว้
ได้แล้วค่ะ
เอาออกไปมึง
เย้ ได้แล้วเย้
แปลงร่างเอาออก แปลงร่างเอาออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้ากูยานกูล่ะ
เอาออกสิ
อยากกินแท้โอ้โห เมาแล้วเนี่ย ขึ้นเสียงบ่ ขึ้นเสียงยกแม่
ไอ้ไอ้
เอ้า
น้องมีแนวฝากจ้า
เป็นอย่างนอนนะ
จ้ะ กับแก้ม
มันเปิดแนววะ จังสีบ่ ปาติโท สวยแล้วสาดมาโอ้ สามารถแท้
ไอ้ก็ว่าไปนอ
แมนยูมีกับแก้มย่างดีได้นี่
เออ
เอ๊ะมา โอ้ยมีแนวมากๆแต่มานั่งกินน้ำกันก็นี่มามามาลิ้นเราลิ้นเราลิ้นเราโอ้ย
ลิ้นแม่
ลิ้นเหรอ
สาวสวยแน่นะ
เออ เอา
ไอ้พี่เฮ็ดจังซี่
โอ้ยไอ้หยอกเสือคันไอ้ว่าไอ้บ่หยอกสิได้เนี่ย
แท้ดิไอ้
ไอ้เขามักซื้อดอกแป้งลามเขาก็ยอม
โอ้ยขอโทษมา
มากินมากินมา
เออหยอกรุนแรง
มะขาม ตื่นเถินพ่อกับแม่สิไปไฮไปนาแล้วเร็ว
แม่จังยังหือก็บอกแล้วให้เอิ้นฉันว่าแป้งล่ำแป้งล่ำบ่รู้เรื่องเลย แป๊บหนึ่งแต่งหน้าก่อน
เฮาอันนี้ก็กินตายแต่เหล้าบ่มีเวียกบ่มีงานบ่ให้ไปไฮไปนาก็บ่ไป
เอาแจ้งตะหนาไปหันเดิมป่ามาทำไม ไปเทหน้าไหม
กูละสมน้ำหนักมึง
จะสิล่ะหนูไม่อยากมาหน้าน่ะหนูอยากกินแค่เจือ
ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย พ่ออยากให้ชายแต่งงานแต่อยากอุ้มหลานชายรับไม่ได้ให้มีเมียชายขอใส่หัวแต่ถ้ามีผัวกี่คนก็ไหวอยากเปลี่ยนชื่อเป็นยาย่าแต่พ่อบอกว่า
เปลี่ยนเองตาย
เลิกทำกระตุ้งกระติ้งวางม่านให้แมนให้นิ่ง
เธอเร็วๆดูพาไปตั้งห่านซอยผู้บ่าวนั่นน่ะหมอล่ำมือแรงนี่นะ
คักดอกตั้งห่านซอยผู้บ่าวนั่นน่ะแป๊บหนึ่งฉันบ่ทันสวยอยู่จ้า
ข้าวฟ้าวเขานั่นเป็นหยัง
สวยยัง
สวยหรอค่ะ
ยิ้มโจกดูปะนี่
จะไปกุนลุ้มขี่บ่คะ
กัดโจก
อ๋อ เธอก็ได้เนาะ
ถือไว้ สวยยังคะ
สวยแล้วค่ะ สวยกันเสร็จยังสวย
ยังเลย อันนี้ของสวย วางไว้ก่อนเป็นหลับของเธออยู่ใส่
อยู่นี่ค่ะฉันเขียนคิวอยู่
เขียนคิวเขียนคิวมึงเขียนหางธนู โกงค่ะแท้
ฉันปิดสอยผู้บ่าวแล้วค่ะ
เติมปากดูล่ะ ยืมอีกแน่
เป็นปากหรือหลุมขี่ค่ะสมกวางแต่ค่ะ
ไปเฝ้าไปเก็บของแป้งล่ามสวย
เสร็จพอดี
เอามาเอามาเร็ว
ไปซอยผู้บ้าตั้งห่านค่ะ
สวยหลับไปไป
ตอนวัวตอนควายอยากเป็นมิตรทิฟฟานี่อยากเป็นเทพีนางงามเชียงใหม่ฝันอยากเป็นนนเป็นนี่ก็มีแต่คำว่าเฮลมันไม่ใช่แนวอ่ะไม่ใช่แนวของชายอ่ะชายไม่คล่องชายอยากระบายอ่ะคุณพ่อ
เมื่อยแล้วล่ะแป้งล่ำ แป้งล่ำรถเป็นอย่างนี่
ไม่เห็นติดตามมันห่างตัวเนี่ย
จังสิล่ะรถกะห้างคนกะห้างห้างบ่ได้แม่ศาสตร์นี่ เบิ่งดู โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยรถห้าง
อีนี่ก็จักหยังฮือเอาแตตัดหน้าท่าแก้มอยู่หันล่ะจะงามมึงใดฮือ สวยที่สุดเลยจ้ะ
คือเขาซื้อแล้วล่ะ
ป้าไปเบิ่งหมอลำดีกว่า
มัวต่อค่ะ สาวเลยยังรอ มอบพิเศษให้พี่น้องเมืองเลย ขอบคุณน้องฮอตน้องพีทนะคะ น้องฮอตเต้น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 กับโมกระดึงเขตเมืองเลยจะจำละคำที่ไพ่เอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนยายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนลมขอนแก่นเพราะว่า ลมพัดต่อ ไปต่อป้าน้องไว้ตาย ยังคิดถึงคำว่า ว่ายนานจะย้อนคืนหลัง จะเกิดยังเตือนเพราะว่าหัวใจว่างว่าจะเป็นบ้า หนาวกายน้องพอบันทังจะหนาวว่าว่า ฟังหัวใจ น้ำหอบย้อยกันไป
แป้งล่ำเมื่อคืนนี่ผู้บ่าวมีแต่ผู้รอๆเนาะ
ฉันก็ว่าอยู่เธอ
ผู้ชายผู้นั้นแหม่ล้อรอมาเต้นน้ำฉันน้ำ
สวยแมนบุพเพอลวาดมือละตี
สุยบอกไปหลายบอกแล้วฉันก็คิดฮอดไอ้ก้าเวลา
คากดอกแป้งล่ำคิดฮอดแต่ผู้ทรงผู้ใจ
เอ้ยเอ้ยเฮ็ดหยัง
โอ้ยกันนางซุ้มกันว่าเรื่องผู้บ้านี่ล่ะเด็กน้อยไปใส่กันไปไป
ไอ้นี่นี่ผู้บ่าวหนูอะรอบ่
คากดอกเป็นเหล็กเป็นเหล็กนี่ผู้บ่าว
พี่พี่ไม่รอหนูเลยเนาะ
ไปไปสิไปใส่กับไป แกแดดแกลม
พี่ๆแล้วเป็นไรอ่ะ
รถเสีย สตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีๆล่ะ เพราะใช้แล้ว
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
สบตาหนุ่มนารูปหล่อหัวใจเตือนต่อและพิศวง
มึงหามึงแดดก็จะเป็นห่อนเนาะ
หาเบิ่งดูล่ะอยู่ไสมันมี
โอ้จะเป็นหายากเนาะ
นั่นล่ะหายากยากในช่วงนี้ เดี๋ยวแป้งลำ
ฮะ
แม่นบ่นั่น
แมนโอ้ยหูอีปูตัวเนี้ยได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 
ไป ขุดเบิ่งดูล่ะ โอ้ยถือกู
ห่วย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 กวนมันเป็นปูแล้วแหละว้าว เห็นบ่เธอ
ไม่เห็นเลย มันอยู่ใส่แปลงลำ
มันโกบปะนั่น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 
ไหน
คุณแม่คุณแม่คุณแม่สวยสวยสวย สวย
อุ้ยปะเทก
คุณแม่สวยคุณแม่สวย
ได้แล้ว
อ้าย
เอาของมาใส่แล้ว
ปิดสวยสวยหาอีกไม่สวยเห็นบ่
เด้เด้แปลงลำ
ห่วยห่วยสวยค่อยๆเด้อสวยให้มันหนีเด้อ สวย อ้ายสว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 ย เย้ได้อีกแล้วตัวหนึ่งเอาใส่เอาใส่เอาใส่เธอ ไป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  ไอ้กา อีหนาด้าน
เสียงผู้ใดคือมานั่งฮ้องไห้อยู่แถวนี้เนาะ เอ้า อีแป้งลำ มึงเป็นหยังคือมานั่งฮ้องไห้อยู่นี่
ไอ้กาแล้วมีผู้สาวอีหลี
นั่นกูบอกมึงแล้วเศร้าเศร้าเศร้าพวกแบบเฮานี่บ่มีไผฮักมึงแท้ดอกเพื่อน มีแต่กูนี่ล่ะที่ฮักมึงตลอดเพื่อนเอ้ย
กูฮักมึง
เศร้าซาเศร้าซา
พ่อแม่ ผมว่ามาชีวิตแบบนี้อะผมสิเอาเมียเมียเมีย
แล้วมึงมาแนวได้อีกลำมือนี้นะฮะ
ผมสิเอาเมีย
อีอดโอ้ย
นิ่งนิ่งตั้มหนีตั้มหนี
จับขาล่างดิ
วางไว้เลย
จับขาล่าง
มาแล้วก็รีบถ่ายมาแล้วก็รีบถ่าย
เอาหัวมันลงอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาหัวมันลงไหน
บอกเลย